ก็มาจับตากันครับ ตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็ขนเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ย ไปอยู่แถวหน้าน้ำใกล้ๆตะวันออกกลางแล้วอับราฮัมลินคอล์นก็ไปแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยอาจจะกลายเป็นกล่องไม้ขีดเพราะอะไร จะเจอขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกยิงถล่มแล้ว ถ้าเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกาจมไปสักลำหนึ่งเนี่ย ผมรับรองเลยตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยแม่งปั่นป่วนแน่นอนรับรอง หุ้นต่างๆของอเมริกาแม่งตกรับรองอเมริกาเจ๊งแน่ วันนี้อเมริกาก็เข้าตาจนแล้วเพราะว่าอะไร ไปเวเนซุเอลาหวังว่าจะไปยึดบ่อน้ำมันเขา สรุปว่าเวเนซุเอลามันมีน้ำมันเยอะจริงเยอะที่สุดในโลกจริง แต่ว่าน้ำมันเวเนซุเอลาเป็นน้ำมันที่กากที่สุด เพราะฉะนั้นการที่อเมริกาจะไปยึดแล้วก็สร้างโรงกลั่นน้ำมัน เหมือนกับทำกับอิรักเหมือนกับซีเรีย มันสร้างไม่ได้ครับเขาประมาณการว่าใช้ระยะเวลาเนี่ยในการสร้างโรงกลั่นอย่างน้อยอ่ะหลายปีซึ่งอเมริกาตอนนี้หนี้สินเยอะ ซึ่งไม่ทันกับการที่ต้องเอาเม็ดเงินจากน้ำมันเนี่ยมาขายแล้วก็มาใช้หนี้ ทีนี้บริษัทน้ำมันอเมริกาก็บอกโอ้จะสร้างก็ไม่คุ้ม ใช้เวลาสร้างนานบริษัทน้ำมันเนี่ย ต่างๆก็เลยปฏิเสธทรัมป์หมดเลยที่แรกทรัมป์บอกว่ายึดเวเนซุเอลาได้ ก็จะเอาเนี่ยบริษัทน้ำมันไปบริหารประเทศเวเนซุเอลา แต่บริษัทน้ำมันในอเมริกาบอกเลยกูไม่ไปอ่ะไปลงทุนก็ไม่คุ้มน้ำมันแม่ง กลั่นยากเป็นน้ำมันกากสุด เพราะฉะนั้นมีประเทศเดียวที่กลั่นน้ำมันเวเนซุเอลาได้ก็คือจีน จีนก็เป็นลูกค้าใหญ่ บริโภคน้ำมันเวเนซุเอลาวันละ1 ล้านล้านบาร์เรล ต่อวัน อเมริกาก็เลยทำไม่ได้ไอ้ทรัมป์ก็เลยทำไม่ได้ อุตส่าห์เนี่ยยัดเยียดข้อหาให้ ฮูโก้ชาเวสอะไรว่าเป็นผู้ค้ายาอะไรตอนนี้ก็เลยเงียบๆง่อยๆไปละ วันนี้อเมริกาทำไง ในเมื่อเวเนซุเอลาไอ้เหี้ยเอ้ยยึดไปแล้วก็ไม่คุ้มกับค่าใช้จ่าย อุตส่าห์ไปซื้อตัวนายพลต่างๆ เพื่อให้ปิดระบบป้องกันภัยทางอากาศ ให้ทหารทุกคนนอนหลับอยู่ในบ้าน อุตส่าห์ซื้อตัวนายพลละสรุปเสียเงินเปล่า วันนี้ อเมริกาก็เลยมองว่าอ้าวอย่างนั้นกูยังมีโจทย์เก่ากูอยู่ ก็คืออิหร่านเนี่ยอิหร่านครั้งหนึ่งเนี่ยบริษัทน้ำมันของอเมริกาเนี่ยทั้งอังกฤษและอเมริกาเนี่ย เข้าไปเนี่ยไปซื้อกิจการน้ำมัน โดยพระเจ้าชาปาลวี ตอนนั้นน่ะโต๊ะอิหม่าม คา อโยตลาคาเมดีเนี่ยท่านก็มองว่าทำให้ประเทศอิหร่านเนี่ยมันล้มเหลวเพราะอะไร เกิดแบบ คนอิหร่านใส่กระโปรงและใส่แต่งตัวชวับชแวมอ่ะเหมือนเมืองไทยทุกวันเนี่ยท่านโต๊ะอิหม่ามคาเมดีท่านก็มองว่า เฮ้ยเราเป็นรัฐอิสลามนะทำไมจะต้องทำให้คนอิสลามเนี่ย มันเหมือนอเมริกาแก้ผ้าแก้ผ่อนโชว์นมโชว์จะมีเจปีอะไรเนี่ย ท่านอโยตลาคอมเมดี้เนี่ยโต๊ะอิหม่ามคอมเมดี้ท่านก็บอกว่าไม่ได้ละ ท่านก็ยื่นคำขาดให้พระเจ้าซาปาเลวีบอกเฮ้ย คุณต้องกลับมาสู่รัฐ ศาสนาอิสลามนะ กษัตริย์ชาปาเลวีท่านก็บอกเรื่องอะไรอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ท่านโต๊ะอิหม่ามท่านไม่ยอมเลยคือว่า อเมริกามาสัมปทานน้ำมันเนี่ยคุณรู้ไหมเงินเข้าประเทศอิหร่านเท่าไหร่ สมมติอะสัมปทานน้ำมันเนี่ยอิหร่านเนี่ย100 ให้กลับคืนอิหร่านแค่ 10 บาท ซึ่งท่านโตอิหม่ามท่านก็บอกว่าเฮ้ยมันเอาเปรียบกันเกินไปว่ะค้ากำไรเกินควรแล้วก็เอาเปรียบอิหร่านกันไป ท่านโตอิหม่าม คอมมิวนิสต์ท่านก็เลยแบบไม่ได้แล้วก็ต้องปฏิวัติอิหร่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อเมริกาก็เลยจะกลับไปดูดน้ำมันอิหร่านเหมือนเดิมเพราะว่าอะไร CIA ไปซื้อประชาชนคนอิหร่านให้ออกมาประท้วง ซึ่งข่าวบอกประท้วงเป็นล้านไม่จริงอะประท้วงแค่ 4-5 พันคน แต่ว่าภาพข่าวนิวยอร์กไทม์และ CNN อะพยายามทำภาพให้ดูเหมือนว่ามันยิ่งใหญ่มากเลย ตอนนี้ ดาวเทียมเนี่ยอีลอนมัสอะไรวะเรียกอะไรวะลืมละ ที่มันบอกว่าไม่สามารถโดนแจมได้ ไม่สามารถโดนตัดระบบได้ อิหร่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแฮกเกอร์เหมือนกัน สรุปว่าอิหร่านเนี่ย สตาร์อะไรวะสตาร์ลิงมั้งนั่นแหละอิหร่านสามารถแจมสตาร์ลิงได้จนสตาร์ลิงไม่สามารถปล่อยอินเทอร์เน็ตให้กับผู้ประท้วงชาวอิหร่านได้ วันนี้จะเห็นว่ามหาลัยเนี่ยชาลีฟของอิหร่านเนี่ย ก็ผลิตนักศึกษาวิศวกรรมเก่งๆแล้วก็โปรแกรมเมอร์เก่งๆก็หลายท่านก็ไปทำงานอยู่ในนาซาเพราะฉะนั้นบอกเลยมหาลัยอิหร่านเนี่ยก็ถือว่าขึ้นชื่อในเรื่องวิศวกรรมเหมือนกัน วันนี้ อเมริกาก็หาเรื่องจะข่มขู่อิหร่าน แต่อิหร่านบอกวันนี้กูไม่สามารถชนะมึงก็ได้ก็จริง แต่กูบอกได้คำเดียวว่ามึงจะกลายเป็นช้างง่อยไปอีกนานเลย ศึกครั้งนี้ผมว่ามันจะลามเพราะว่าอะไรอเมริกาไอ้รัสเซียกับจีนเนี่ย เขาก็บอกว่าถ้าวันนี้อิหร่านโดนโค่นล้มเนี่ย แล้วต่อไปอเมริกาก็สามารถที่จะไปข่มขู่เพื่อนของจีนเพื่อนของรัสเซียได้ วันนี้รัสเซียกับจีนเนี่ยเติมอาวุธไม่อั้นเลย แต่อย่าลืมนะ อเมริกาที่ชนะเวเนซุเอลาได้ง่ายเพราะว่าไปซื้อตัวนายพลต่างๆ ให้อยู่กับบ้านห้ามเปิดระบบป้องกันภัย แต่ว่าคนอิหร่านน่ะ ผมเชื่อในตัวชาวมุสลิมอย่างหนึ่งเขามีอุดมการณ์ที่มั่นคงและแน่วแน่มากกว่า วันนี้การที่ CIA จะไปซื้อตัว แล้วก็ให้นายพลต่างๆเนี่ยทำตัวไม่รู้ไม่ชี้เหมือนเวเนซุเอลาผมบอกได้ยาก วันนี้อิหร่านก็ปราบปรามผู้ประท้วงเรียบร้อยแล้ว โดยใช้ตำรวจ ก็มารอดูครับว่าสงครามมันจะบานปลายไหมเพราะว่าจีนกับรัสเซียเขาไม่ยอม เพราะว่าถือว่า เป็นพันธมิตรหลักของรัสเซียเนี่ยมา50 ปี คือเขามีความสัมพันธ์อันแนบแน่นเพราะถ้าการยอมให้สหรัฐอเมริกาโค่นอิหร่านได้ ต่อไปอเมริกาก็สามารถที่จะมาข่มขู่เพื่อนของจีนและรัสเซียได้งานนี้ผมบอกเลยช้างชนช้างถึงแม้ว่าอิหร่านจะมีนักรบแค่ประมาณ 4-5 ล้านคนเทคโนโลยีอ่อนกว่าก็จริงแต่ว่าอย่าลืมนะ อเมริกาแพ้นักรบอนาถามาหลายสมรภูมิแล้วไม่ว่าจะเวียดนาม ไม่ว่าจะอัฟกานิสถานพวกนั้นเขาไม่มีเทคโนโลยีอะไรสูงเลยแต่สามารถฆ่าช้างตายได้วันนี้ในเมื่ออเมริกาลนหาที่ตายผมบอกเลยงานเนี้ย อิสราเอลเนี่ยอาจจะโดนลบออกจากพื้นที่โลกก็ได้เพราะเขาหมั่นไส้มานานแล้ววันนี้ ผมบอกเลย ก็ต้องรอดูต่อไปเหลือเวลาอีก5 วันครับ ว่าจะเผด็จศึกกันจริงไหมเผด็จศึกผมลองเลยกาตาร์ที่ยอมให้อเมริกามาตั้งฐานทัพเนี่ย ผมว่าประเทศกาตาร์อาจจะไม่เหลือ สิ่งปลูกสร้างหรืออารยธรรมต่างๆ ได้เลย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ ถ้ามันลามไปเป็นสงครามโลกเนี่ย เราก็ต้องรู้ก่อนและเตรียมตัวกักตุนอาหารเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆ หรืออะไรเนี่ย เพื่อเตรียมความพร้อมครับ